<laughs> เคยเป็นกันไหมคะกำลังแบบพักผ่อนอยู่บ้านสบายๆเลย ศุกร์เย็น อ่านหนังสือเพลินๆ
ครับ
แล้วเพื่อนก็ส่งคลิปปาร์ตี้สุดเหวี่ยงมาให้ดูทางมือถือ
อือฮึอาการคลาสสิกเลยครับ
ใช่ค่ะ จากที่กำลังรู้สึกดีๆนะคะ กลายเป็นรู้สึกแย่กับตัวเองขึ้นมาทันทีเลย นั่นแหละค่ะที่เขาเรียกกันว่า FOMO ความกลัวที่จะพลาด วันนี้เราเลยจะมาคุยเจาะลึกเรื่อง FOMO เนี่ยแหละค่ะ โดยอิงจากเนื้อหาของ TED Talk นะคะ ว่าจริง ๆ แล้วความรู้สึกเนี้ยมันคืออะไรกันแน่ทำไมยุคนี้มันดูรุนแรงจัง แล้วมันกำลังบอกอะไรเราอยู่หรือเปล่า
ครับ ประเด็นนี้น่าสนใจมากครับ คือจริง ๆ แล้ว FOMO มันก็มีมานานแล้วล่ะครับ ไม่ใช่เรื่องใหม่เลย
อ๋อเหรอคะ
ครับ แต่ว่าปฏิเสธไม่ได้ว่าช่องทางสื่อสารสมัยนี้ เทคโนโลยีโซเชียลมีเดียเนี่ย มันขยายความรู้สึกนี้ให้มันชัดเจนขึ้น รุนแรงขึ้น
เหมือนเป็นแว่นขยายให้เห็นชัดขึ้น
ประมาณนั้นเลยครับ การทำความเข้าใจมันก็น่าจะช่วยให้เราอยู่กับมันได้ดีขึ้นนะครับ เป้าหมายวันนี้ก็คือ มาลองสกัดแก่นสำคัญจากเนื้อหาบรรยายนี้กันดูครับ
ค่ะ แล้วผลกระทบที่เห็นได้ชัดๆของ FOMO ที่ทาง TED Talk เขาชี้ให้เห็นนี่มีอะไรบ้างคะ
หลักๆ เลยนะครับที่เขาเน้นหนึ่งคือมันทำให้เราตัดขาดจากผู้คนจริง ๆ ที่อยู่ตรงหน้าเรา
โอ้นึกภาพออกเลยค่ะ แบบโต๊ะกินข้าวทุกคนก้มหน้ามองจอตัวเอง
ใช่ครับ ใช่เลย แทนที่เราจะได้คุยกันเชื่อมต่อกัน กลายเป็นต่างคนต่างอยู่ไปซะงั้นสองก็คือมันพรากความสุขจากปัจจุบันขณะไปจากเรา
อืม อันนี้ก็จริงค่ะ
ครับ คือแม้แต่ตอนพักดื่มกาแฟง่าย ๆ ใจก็ยังวอกแวกอยู่ดี ต้องหยิบมือถือมาเช็คตลอดเวลา
ไม่ได้อยู่กับความสงบตรงนั้นจริง
ครับ ไม่ได้ซึมซับบรรยากาศตรงนั้นเลย
ๆ แล้วเหมือนจะมีอีกข้อนะคะ ที่ว่ามันขัดขวางเป้าหมายของเราด้วย
ใช่ครับ อันนี้สำคัญเลย คือรู้ว่ามีงานต้องทำนะ แต่พอเพื่อนชวนปุ๊บ
ไปก่อนกลัวตกข่าว กลัวพลาด
ครับ เลือกไปปาร์ตี้ก่อน สุดท้ายเป็นไงครับ ไปแบบกังวลเรื่องงานที่ค้างอยู่
ไม่สนุกเต็มที่ทำงานก็ไม่เสร็จ
ถูกต้องครับ กลายเป็นว่าไอ้ความกลัวพลาดนี่แหละ ที่ทำให้เราพลาดสิ่งที่สำคัญจริง ๆ ในชีวิตไป
โหฟังดูแย่เหมือนกันนะคะ
แต่มันก็น่าสนใจนะครับว่าความรู้สึกแบบนี้จริง ๆ มันมีมานานมากแล้วนะครับ ไม่ใช่เพิ่งมี
อย่างเช่นอะไรคะ พอมีตัวอย่างไหม
ครับ ย้อนไปยุคโรมันเลย ซิเซโร นักปราชญ์ดังตอนแกต้องออกจากเมืองหลวง ก็กังวลกลัวตกข่าวสารบ้านเมือง
จริงเหรอคะ ขนาดนั้นเลย
ครับ ถึงขั้นต้องจ้างคนคอยส่งข่าวอัปเดตจากเมืองหลวงมาให้ตลอดเวลา ไม่ต่างจากที่เราเช็คมือถือทุก 5 นาทีเลยใช่ไหมครับ
ไม่ต่างเลยค่ะ แสดงว่ามันเป็นธรรมชาติของมนุษย์มาก
ครับ แล้วถ้ามองในมุมงานวิจัยอย่าง Harvard Grant Study ที่เขาศึกษาเรื่องความสุขมานาน 75 ปีเนี่ย
ๆ อือฮึ
เขาพบว่าปัจจัยสำคัญสุด ๆ ที่ทำให้ชีวิตคนเรามีความสุขอย่างยั่งยืนเนี่ยมี 2 อย่าง คือความสัมพันธ์ที่ดี connection กับคนรอบข้าง
ค่ะ
และความรู้สึกว่าได้ทำสิ่งที่สำเร็จมีความหมาย accomplishment
อ๋อ สองอย่างนี้
ครับ ซึ่งเป็นสองสิ่งที่ FOMO เนี่ยเข้ามาโจมตีโดยตรงเลยทำให้เรารู้สึกเชื่อมโยงกับคนอื่นน้อยลง แล้วก็รู้สึกว่าทำอะไรไม่สำเร็จเป็นชิ้นเป็นอันสักที
อยู่แล้ว
ใช่ครับ มันทำให้เราเห็นความรู้สึก FOMO ที่มันซ่อนอยู่ในใจเราชัดเจนขึ้น ไม่ใช่ตัวสร้าง FOMO ขึ้นมาใหม่ แต่แน่นอนว่าการติดจอมากไปมันก็เชื่อมโยงกับความวิตกกังวล
ประสิทธิภาพการทำงานลดลงด้วยใช่ไหมคะ
ครับ ความเครียดจากการต้องคอยอัปเดตตัวเองตลอดเวลา ตอบข้อความ ตอบอีเมล การปิดแจ้งเตือนอาจจะช่วยได้บ้าง ผิวเผินนะครับ
แต่ไม่ได้แก้ที่ต้นตอ
ใช่ครับ ไม่ได้แก้ที่รากจริง
แล้วรากจริง ๆ ของมันคืออะไรคะ ถ้าไม่ใช่แค่กลัวพลาดเรื่องสนุกสนุกปาร์ตี้อะไรพวกนี้
ๆ มันลึกกว่านั้นเยอะเลยครับ มันไปแตะคำถามพื้นฐานที่เรามีต่อตัวเองเลยนะ
คำถามแบบไหนคะ
แบบชีวิตเรามีความหมายไหม มีใครรักเราจริงหรือเปล่า สิ่งที่เราทำอยู่ทุกวันนี้มันสำคัญกับใครบ้างไหม คือทั้งหมดเนี้ยมันรวมอยู่ในคำถามแกนกลางที่ว่า ตัวเราสำคัญพอไหม
โห ลึกซึ้งเหมือนกันนะคะ
ครับ ความรู้สึกโฟโมมันมักจะโผล่มาแรงๆ ตอนที่เราไม่มั่นใจในคำตอบของคำถามนี้นี่แหละครับ
ฟังดูน่ากังวลจังเลยค่ะ แต่เหมือนใน TEDx Talk เขาบอกว่ามีข่าวดี คือเราไม่จำเป็นต้องเอาชนะหรือกำจัดโฟโมให้หายไป อันนี้จริงเหรอคะ มันดูง่ายไปไหมสำหรับปัญหาที่ดูเหมือนจะซับซ้อนขนาดนี้
เป็นคำถามที่ดีครับ คือประเด็นมันไม่ใช่เรื่องง่ายหรือยาก แต่เป็นการเปลี่ยนมุมมองครับ ผู้บรรยายเขาเสนอว่าให้ลองมองโฟโมเป็นเหมือนเข็มทิศภายในของเรา
เข็มทิศ
ครับ หรือเป็นสัญญาณเตือนตามธรรมชาติอย่างหนึ่ง คำถามสำคัญที่เราควรถามตัวเองไม่ใช่ จะกำจัดโฟโมทิ้งไปได้ยังไง
แต่ควรถามว่าอะไรคะ
แต่ควรถามว่า ความกลัวนี้กำลังพยายามบอกอะไรเรา
อ๋อ ให้ลองฟังเสียงมันดู
หรือฟื้นฟูความสัมพันธ์ที่ดีกับใครสักคนก็ได้
หรือถ้ามาจากความรู้สึกว่าตัวเองยังไม่ประสบความสำเร็จ
ครับ มันก็อาจจะกำลังกระตุ้นให้เรากลับไปโฟกัสที่เป้าหมายที่สำคัญจริง ๆ ในชีวิต แทนที่จะวิ่งไล่ตามทุกอย่างที่คนอื่นทำจนหลงทางไปหมด
เข้าใจแล้วค่ะ มองแบบนี้โฟโมก็ไม่ใช่ศัตรูตัวร้ายเสมอไป
ครับ ไม่ใช่ศัตรู แต่เป็นข้อมูล เป็น Data ที่ช่วยนำทางเราได้ มันสามารถผลักดันให้เรามุ่งมั่นที่จะรักให้ดีขึ้น สร้างสรรค์สิ่งที่มีความหมายมากขึ้น หรือใช้ชีวิตอย่างใส่ใจมากขึ้นก็ได้ครับ
งั้นพอจะสรุปได้ไหมคะว่าโฟโมเนี่ย จริง ๆ มันเชื่อมโยงกับความต้องการพื้นฐานมาก ๆ ของมนุษย์เรา ทั้งเรื่องความหมาย ความผูกพัน ความสำเร็จ ซึ่งเป็นเรื่องปกติมาก
ครับ ถูกต้องเลยครับ
ๆ ส่วนเทคโนโลยีโซเชียลมีเดียแค่เข้ามาทำหน้าที่เหมือนลำโพง ขยายเสียงนั้นให้มันดังขึ้น จนบางทีก็ดังเกินไปหน่อย
ใช่เลยครับ สรุปได้ดีมากครับ ดังนั้นแทนที่เราจะพยายามหนี หรือกดความกลัวพลาดนี้เอาไว้ ลองหยุดฟังมันสักนิดหนึ่ง
ค่ะ
แล้วถามตัวเองว่า เสียงนี้มันกำลังชี้ไปที่ความต้องการลึกๆอะไรในใจเรา ที่มันยังไม่ได้รับการเติมเต็มในตอนนี้
อืม
การเข้าใจสิ่งนี้แหละครับ อาจจะเป็นกุญแจดอกสำคัญที่จะนำทางเราไปสู่การตัดสินใจ หรือประสบการณ์ที่มีความหมายอย่างแท้จริงสำหรับชีวิตเราก็ได้นะครับ